พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นผลงานร่วมกันวัดกับทางสถาบันไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมเองเนี่ยสังกัดแรกเลยเนี่ยนะครับต้นสังกัดแรกในชีวิตของการรับราชการ 2523-24 เนี่ย ก็คือสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เติบโต ในสายราชการจากที่นั่นจนกระทั่งได้โอนย้ายนะครับไปเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะวิจิตรศิลป์แล้วก็จากนั้นก็โอนย้ายกลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มาอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จนกระทั่ง Early Retire นะครับเพราะฉะนั้นสถาบันไทยคดีศึกษาก็ทำกิจกรรมต่างๆเยอะมากเลยแล้วก็ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจนะครับผมพระเดชพระคุณก็กรุณาดูแลรักษาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยากจะให้พระเดชพระคุณเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านญาติโยมก็จะได้มาสุพรรณนี่มาจากกรุงเทพแป๊บเดียวตอนแรกนึกว่ามันไกลชั่วโมงกว่าเองถนนดีเลิศประเสริฐไม่มีไฟเขียวไฟแดงเลย ขับปูดเดียวออกจากทางบางบัวทองใช่ไหมมาถึงเลยนะครับเดี๋ยวฟังพระเดชพระคุณแล้วท่านผู้ชมอยากจะมาจริงๆนะครับนิมนต์ครับ
เจริญพรจ้ะอาจารย์แล้วก็ ขอเจริญพรญาติโยม ที่จะมาเที่ยวเมืองสุพรรณนะที่นี่คือวัดพระรูป ตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่ง ทางวัดเราได้จัดทำพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นการบอกเล่าอารยธรรมสุพรรณภูมิซึ่งเมืองสุพรรณเนี่ย มันเป็นเมืองที่มีโบราณวัตถุและโบราณสถานมาก แล้วก็ทางวัดเราเนี่ยได้ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ซึ่งเดิมเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อดีอดีตเจ้าวาด ท่านได้สร้างพิพิธภัณฑ์ เพื่อที่จะประดิษฐานโบราณวัตถุที่สำคัญก็คือพระพุทธบาทไม้ ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่ มีความสำคัญมากและก็เป็นหนึ่งเดียวของเมืองสุพรรณ ที่มีความเก่าแก่ เมื่อปีพ.ศ. 2562 ทางวัดก็ได้ ร่วมกับสถาบันไทยคดีศึกษาและก็มี ทางชมรมนักโบราณคดีสมัครเล่นเมืองสุพรรณเราได้ร่วมกันปรับปรุงพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาเพื่อให้ร่วมสมัย แล้วก็มีการจัดแสดงและก็ข้อมูลที่ ละเอียดแล้วก็เพื่อให้ประชาชนหรือนักศึกษา ที่สนใจได้นำข้อมูลของเราเนี่ย ไป ศึกษาแล้วก็ได้ต่อยอดต่อไป ข้อมูลทุกๆอย่างเนี่ยจะเชื่อมโยงกับวัดและปีที่ไปที่มาแล้วก็สามารถให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาซึมซับประวัติศาสตร์แล้วก็มีความภาคภูมิใจกับประวัติศาสตร์ของไทยซึ่งต่อเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณเพื่อที่ให้ประชาชนที่สนใจทั้งหลายมา จ้ะ
ครับ
ขอเชิญ
สาธุครับสาธุ